ป๊าดแดนเซอร์ปีนี้เต็มเวทีจนล้นลงมาเลยบาทเนี่ย ล้นลงมาเลยนี่ แดนเซอร์หลายแห่งปีนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้
อันนี้ยังมาบ่ทันเบิด นะครับพี่น้อง
เออ
นี่ขนาดมาบ่ทันเบิดนะครับหลายเติบแล้ว
เวทีใหญ่เราก็กำลังจะเสร็จ
บาท เนาะ
เวทีใหญ่ก็กำลังจะเสร็จ
เวทีใหญ่กำลังจะเสร็จด้วย
ใช่
เนี่ยเพราะว่าช่างสุกมาทำแล้ว
ไปเอาไปทำอยู่บ้านแล้วก็จะเอามาส่ง
พ่อเยสุก โอเค
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย แดนเซอร์ปีนี้อลังการครับพี่น้องมาบ่ทันเบิด มาบ่ทันเบิดครับพี่น้องขนาดซ้ำนี่นะ
เห็นได้ว่าเรียกว่าบ่หน่อยหนาหน่อย
เนาะ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับแดนเซอร์เฮาหลายนะครับตอนนี้กำลังขมักเขม้นครับครูวี่หรือว่ายายดอนนะครับติวเข้ม ให้กับสำหรับทีมงานแดนเซอร์ของเรานะครับ เพื่อคัดสรรออกมาให้ดีที่สุด นะครับสู่สายตาแฟนคลับ FC พี่น้องครับนี่นะครับ เสียงร้องเสียงเพลงกับทั้งคนกับนักดนตรีกำลังซ้อม กับนักร้องอยู่นะครับ สำหรับ EP ที่ 19 นะครับ จัดเต็มแน่นอนครับพี่น้องวันเกิดผู้ใหญ่บ้านนะครับ เอ้ครับพี่น้องบรรยากาศการซ้อมมื้อนี้นะครับทีมงานก็โอ้ยม่วนซื่นกัน นะครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเตรียมร่วมพ่นกันสิซ้อมนะครับพี่น้องบัดนี้ ใครมาบ้างใครยังไม่มาเยอะเลยวันนี้ เอ้าลูกสาวคอยก็มาแล้วตัวนี้ น้องเชอรี่ก็มาแล้วสวัสดีค่ะ พระเอกน้อยก็มาแล้วสวัสดีครับผมเอามาครบแล้วมาครบแล้วถ่าส้วมน้ำกัน นะครับ กำลังจวดกำลังเจ้า
ออกซอยดอก
โอ้อ่อนสีก็มาตัวอ่อนสีเนี่ยแม่พญา แม่พญาอ่อน น้องสาวหลาคอยก็มาแล้วเอาเรียนเรียนเรียนสวัสดีค่ะ จ้าเอาถ่ายรูปก่อนลูก เป็นคือคืนขนาดพี่น้องเอ้ยมาในม่วนเสือนโฮเซล
หม้อใช้กันหน่อยอาที่มาหาตัวมันหอดไว้
นะครับ
เขากำลังบอกว่าอะไรไม่มาหา
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าใจบ่ทายเปิดไปก่อนได้ก่อน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เฮ็ดไผเฮ็ดจังซี่หวัดดีเบิด
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ เพื่ออย่างเป็นอย่าง
ก็จะเพิ่งเจ้าซื้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อบัตรครับซื้อบัตรไปแหงครับไปแหง
มาแดกน้ำเนี่ย
ผสมพร้อม
มาแดกมาแดก เอาความสุขแกมีแต่หมูเจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ ฝากพี่น้องนะครับวันที่19นี้นะครับคือ
มือมือเฮ้อ
มือฮื้อนี่นะครับซื้อปีเขากุ้มปิดนะครับ
ครับ ครับ
เพียงราคา99คะแนนนะครับ
จ้าจัดไปจัดไป ครับผมครับเอาอีแหละอีแหละเอาจวดไปอีแหละไป เอารถตู้ผู้ใดมานั่นอันนั้นรถตู้ผู้ใดมารถตู้ผู้ใดมานั่นนั่นรถตู้ไปมานั่นรถตู้แม่รถตู้มา เออรถตู้ไปมาเนาะรถตู้เนาะ รถตู้มาแต่ไสเนาะรถตู้เนาะมาไหนเนาะ ปาดมากันมาแต่ไสเนี่ย อ่ะป้าป้าป้ามาแต่ไสเนาะรถตู้เนาะปาดรถตู้มาแต่ไสเนี่ย ผู้ใดครับรถตู้นั่นโอ้
สวัสดีครับ
มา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 
ศิลปินดัง จะมารับศิลปินดังเหรอ
เออ อ๋อมารับศิลปินหลัง
มารับศิลปินดังเหรอคะ
แม่แล้วเออ โอ้ พวกน่ะมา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 
มาจะแก่บนครับ
มาแต่แก้บนเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาก็ได้กินปลาแดกจานไว้ไว้
หิวเขา
รถอยู่
หิวเขาวะ เอามาฮอดแล้วพี่น้องครับทีมงานเนาะนะครับ โอ้ย เอา
เดี๋ยวก็เป็นแต่
เอาเดี๋ยวแม่ยังดีดดองๆอยู่เนี่ย แม่ยังดีดดองๆอยู่เนี่ย
ซ้อมเต้นหัวกะมา
โอ้ซ้อมเต้นหัวกะมา
อยากเหมือน
โอ้ย
สภาพดูไม่ได้เลยค่ะ
โอเคสู้ไปสู้ไป
ผมชี้แจงเลยครับ โอ้ยจะมาเป็นยังไงกันเนาะแล้วชอบกันยูทูบเบอร์นี่
ครับพี่น้องครับ
แม่พญางามงามพี่น้อง จะมาแม่พญาปวดเขียวพี่น้องแม่พญาปวดเขียว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่าถ่ายอย่าถ่าย
อย่ามาไก่ขอหลายขอหึง อย่ามาไก่ขอหลายขอหึง จ้า ใจยาไคโล
เบิ่งหน้าเขาเนี่ยนั่นเบิ่งหน้าเขาเนี่ย
โอ้ยมาเมียนจะไปนะยังก่อนไม่ยังก่อนใจยาไฮโล มาจาก ฮอกไกโด
ผู้ใดก็เขาเอาให้โล
ว้า
เอาไปจังไดก็ไปเบิดมือวัดเว้นไปจังไดก็ ไปเบิดมือวัดเว้นไปจังได
หลงหมดแล้วครับ
<laughs> บึงคงหลง ปาดสุดเขตมันเท่านั้น
ขับรถตั้งแต่8 โมงเช้าจนเท่าวันนี้รถเขาก็เดี๋ยวเครื่องเดียว
ปาด เออเอา
ครับใจขาดพี่น้องครับไก่แห้ง
<laughs> จวดจานคือเขาละ ครับครับครับ เอาคลิปนี้ถือว่าม่วนซื่นกันพี่น้องนะครับ ตุ่มโฮมเตรียมถ่าซ้อมล่ำซ้อมเรื่องกันนะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้อาจสิวุ่นวายในจักหน่อยนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับของพี่น้องเฮานะครับเนาะ
ไปเถอะกูว่าจะเปิดตัวนักเรียน
ดูบรรยากาศนะครับน้องๆก็คึกคืนกันดีนะครับพี่น้องม่วนซื่นกันนะครับไม่ซีเรียสนะครับผ่อนคลายกัน นะครับถึงสิซ้อมเมื่อยแต่ว่าก็สู้กัน นะครับน้องๆเฮาแต่ละคนนะครับเนาะ นี่คือความสนุกสนานแล้วก็ความเบิกบานของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องเนาะฝากพี่น้องปองไปเฮาเด้อวันที่19นะครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP วันเกิดของพ่อผู้ใหญ่นะครับมานะชัยหรือว่าผู้ใหญ่บ้านมานพเฮานี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ เอา ทางด้านพุ่นก็กำลังซ้อมดนตรีซ้อมเพลง ทางพี่กัด พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับซ้อมเต้นแล้วบัดนี้ก็ไม่ได้ท่าซ้อมล่ำซ้อมหยังต่อสละพี่น้องบัดนี้นะครับ
ทำได้ปะ
บอ
ตอนนั้นนี่ตอนเธอเขามาใหม่ๆนี่เขากวนเธอ
มือใด กวนกระซัง
เอา
เขาได้กวน
เอา
ฮะ
เอ็ดดี้สารภาพ
แล้ววันนี้ปรากฏเลยโทรหาเธอ
เอ็ดดี้สารภาพรัก
โทษตอนใด
โทษตอนโทษ
เอ็ดดี้สารภาพรัก
คือต่อมาเขาเป็นเพื่อนรักกันเอาเขาเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ เอาเป็นเพื่อนกันไง
เอามึงไปมันถึงเด้อ
หน้าลูกสาวฉันก่อน
เอาไปมันได้เอา
เอากับเป็นหมู่กันกับรุ่นเดียวกันไงกับเป็นเพื่อนกัน
ลูกสาวฉันงงมาก
เอ็ดดี้สารภาพรับน้องให้ครับพี่น้องคลิปนี้ครับ
ไฮคือเพื่อนกันนะครับเพื่อนกัน
สรุปแล้วเป็นหยังเนี่ย
เพื่อน
เป็นเพื่อนหรือเป็นหยัง
เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจมันอยากเป็น
ตีครับพี่น้องตี
ว้า
ติ๊กไว้แล้ว
บักฮานี่
กระติ๊กไว้แล้ว
เสียฟิวกูหมด
เฮฮาพี่น้องครับเฮฮาเฮฮาครับคลิปนี้ครับเฮฮานะครับม่วนซื่นพี่น้องครับเพื่อนซื่นหยอกกันนะครับเอาซึ่งเวทีก็กำลังสีซ้อมกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าม่วนซื่นกันนะครับพี่น้องครับ
ไปซ้อมเกียร์
เอาขึ้นเวทีว่าสั่นเพิ่นว่า
ไม่เห็นดูเลยขาวเนี่ยโอ้โหเนียนเลย แล้วทำไมหน้าหนูขาวจังเลยล่ะ
ก ล้องพ่อสวยนะ
จากหน้าดำไปแรกกลายเป็นหน้าขาวๆเลยกินเต้นจ๋า
นี่เห็นไหมกล้องพ่อสวยนะ
ซ้อมเต้นค่ะ
ไปซ้อมเต้นจ้า ม่วนซื่นโฮเซลกันพี่น้องครับแต่ละมือก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงซ้อมอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ก็ หยอกกันไปม่วนซื่นกันไปนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้มีอย่างหลายทีมงานเฮาคือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอบอุ่นน้ำกันนะครับพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็สิมีตื้อป่วยกายเต้นอยู่นี่แหละครับอันนี้คือตื้อป่วยกายนะครับอันนี้ตื้อป่วยกาย อันนี้ปีศาจงูเขียวนะครับปีศาจงูเขียวอันนี้ตื้อป่วยไก่นะครับ แล้วสุนงอคงสิพาไปรอต่อพี่น้องครับ เอาโอเค นะครับ สมมาพาควรนะครับ แต่ละมื้อเฮากะ อยู่กันแบบครอบครัวคือว่านั่นแหละพี่น้องอยู่แบบม่วนๆซื่นๆนี่แหละพี่น้องนะครับเอาเบิ่งน้องๆซ้อมกันก่อนนะครับอีกจักหน่อยก็จังสิได้ ซ้อมล่ำซ้อมร้องกันนะครับสำหรับ EP ที่จะถึงนี้วันที่19นะครับเนาะ จวดจ้าดจวดจ้าดพี่น้อง เพชรลำเพลิน